อยจับให้นะคะ อยากกินนะลูก จับให้ พอยังหนูพอหรือยัง มาถึงบ้านเลยก็ให้โชคเลยนะคะ รับโชคกับน้องบอ โอเค พอแล้วพอแล้ว อะไรเอ่ย ให้โชคกับพี่ๆด้วยนะคะ นี่นะคะ
กับหัว
กับหัว
เยอะๆๆ
นี่นะคะ
เยอะๆมา
ไปแล้วค่ะ ให้โชคแล้วก็ไปเลย <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ วันนี้แม่นิกได้พาน้องบ่อพลอยกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ พี่บัวอยู่ที่นู่นมีพี่ควานปาล์มดูแลพี่บัวอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่นิกก็จะขึ้นไปหาพี่ปาล์มแล้วเนาะ วันนี้พาอ้วนกลับมาบ้านนะคะ เพราะว่าอ้วนต้องมาทำงานเนาะนะคะ เอายังอีกเหรอ ชอบอันไหนชอบอันไหน โอเชโอเช โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ โอเค นับไปเลยค่ะไอ้ น้องอ้วน <laughs> อันนี้ก็มีอ้อยกับย่านะคะ พี่อิง พี่ควานคุณตาแสนดีก็จัดเตรียมไว้ให้น้องบ่อพลอย นี่เลย ความจริงน้องอยู่กับคุณตานะคะ แต่ว่าช่วงกลางวันคุณตาก็ ไปเดินเล่นชมไร่ชมสวนนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยก็ต้องไปแสดงแล้ว ท่านใดมาเที่ยวมาพักผ่อนช่วงสงกรานต์อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกับน้องพลอยมาหาน้องบ่อพลอยด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ สวัสดียามเช้าๆนะคะ แม่นิกลืมเปิดคอมเมนต์หรือเปล่านะ แม่นิกว่าแม่นิกลืมเปิดคอมเมนต์หรือเปล่านะ ฮะ โอเค น้องอ้วน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ น้องบ่อพลอยอยู่บ้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่รัตนา พี่สปาย สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าๆเลยนะคะ วันนี้อากาศ ก็ร้อนๆเลยนะคะนี่ ร้อนๆพอสมควรเลยนะคะ อากาศตอนนี้ แดดออกแรงตั้งแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้แม่นิคาดว่าวันนี้อากาศน่าจะร้อนนะคะ พี่แดด มาแรงตั้งแต่เช้า <laughs> พี่ปริยาพรสวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าเช้าค่ะ วันนี้อากาศร้อนๆเลย พี่ๆได้เมนูอะไรกันคอมเมนต์บอกแม่นิกหน่อยนะคะ เช้ามายังคิดไม่ออกเลยว่าจะทานอะไรกัน <laughs> ปัญหาโลกแตกนะคะ วันนี้กินอะไรดี บอก เดี๋ยวคอยยิบพลากระบืน สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ตอนนี้น้องอ้วนกิน หญ้าเนเปียนะคะ แล้วก็มีอ้อยด้วยค่ะ พอดีว่า พี่ควานคุณตาแสนดีนะคะ ไปตัดอ้อยตัดหญ้ามาไว้ให้น้องบ่อพลอยนะคะนี่ แล้วก็ไว้ให้คุณตาแสนดีด้วยเนาะ ให้คุณตามาอยู่กับน้องนะคะ นี่เลย อ้อนใหญ่แล้วอ้อนใหญ่แล้ว สวัสดีวันจันทร์ค่ะพี่หน่อย เดี๋ยวอายถ่ายโทรมาก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ วันจันทร์ต้นสัปดาห์นะคะ ขอให้พี่ๆครอบครัวน้องบ่อพลอยนะคะ มีแต่ความสุขสุขสมหวังทุกๆท่านเลยนะคะ เห็นเงียบๆเมื่อวานพาน้องอ้วนกลับบ้านใช่ค่ะ เมื่อวานพาน้องอ้วนกลับบ้านนะคะ พาน้องอ้วนกลับบ้านจ้าเอานะ ทาแป้งแต่เช้าเลย <laughs> อากาศวันนี้ร้อนนะคะ แดดแรงแดดแรงค่ะ แดดแรง อ้วนดูอารมณ์ดีแต่เช้าใช่ค่ะ ได้นอนกับคุณตาเมื่อวานตื่นเช้ามาอารมณ์ดีเลย <laughs> นางคิดถึงพี่บัว <laughs> มาช้าแต่มานะ สวัสดีจ้าพี่แก้ว โอ้ เล่นดินอะไรขนาดนี้ล่ะลูก ตายแล้ว โอ้ ตื่นเช้ามาก็เล่นดินเลย พ่อควานค่ะ พ่อควานพาน้องไปค่ะ โอ้กินหญ้ากรอบๆเลย พี่ถังก็จะบุบๆหน่อยนะคะ พี่ๆ พี่ถังน้องบ่อพลอยก็จะบุบๆหน่อยนะคะ เพราะว่า น้องอ้วนจัดการพี่ถังหนักมากเลย คิดถึงกันหนักมาก <laughs> พี่ถังบุบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้ถูกใจ กินหญ้ากรอบๆอ้อยหวานๆ พี่ๆขาแนะนำเมนูตอนเช้าหน่อยค่ะ แนะนำเมนูตอนเช้าหน่อยนะคะแม่นี่คิดไม่ออกเลย ข้าวต้มหรือ โอเค เดี๋ยวคุณพ่อกำลังเอา คุณพ่อกำลังเอา พี่อิงเอาหญ้าไปแล้ว คุณพ่อกำลังไปดูพ่อแสนสุขนะคะ น้องอ้วนอยู่บ้านกับแม่หนูจะไม่ดื้อใช่ไหมลูก หนูจะดื้อไหมเนี่ย อ๋อปกติน้ำเต้าหู้ปลาท่องโขก็โอเคนะคะ พี่ๆขาแต่ว่าแม่นิกอาจจะไม่อิ่ม <coughs> <coughs> โอ้ยตายแล้ว <coughs> อีนางเล่นฝุ่นหนักมากเลยค่ะ สำลักฝุ่นน้องแล้ว พ่อควานพาไปจากแกงหน่อไม้ โอ้ แกงหน่อไม้ก็เลิศเหมือนกันนะคะ แกงหน่อไม้อยากกินแกงหน่อไม้เหมือนกัน ดู Lovely thank you เวลาพ่อจะไปจากนางก็จะอ้อนประมาณนี้ค่ะ โอ้ตอนเที่ยงส้มตำแกงหน่อไม้ สวัสดีค่ะพี่แมม ตอนเที่ยงเนี่ยส้มตำเนี่ยคือที่สุดแล้วนะคะ หนูชอบทานเหมือนกันส้มตำส้มตำตอนเที่ยงเนี่ยที่สุดเลย มาเอาข้าวจี่กับแม่มาน้องนิกว้าว คุณแม่ขาส่งสุรินทร์ด่วนจ้า <laughs> Very good dance baby wow thank you โอ้ อีนางแล้วดินอะไรขนาดนี้ล่ะลูก โอ้ยตายแล้ว ตัวอ้วนๆกลมๆบล็อกๆเลยนะคะ อันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะพี่ๆเพิ่งอาบน้ำเสร็จก็ทาแป้งเลยจ้า อ้วนทำอะไรแบบนั้นคะ <laughs> อ้วนทาแป้งค่ะพี่ๆพอดีว่าอ้วนเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ อ้วนก็ทาแป้งเลยยามเช้าๆวันนี้อากาศร้อนนะคะพี่ๆที่สุรินทร์ อากาศร้อนเลยนะคะ อากาศร้อน บอกพลอยกลับมาแล้วจ้าบอกพลอยต้อง มาทำงานจ้า แม่นี่คิดไม่ออกเลยจะ เมนูอะไรเนาะเช้านี้ คาดว่าน่าจะเป็นข้าวต้มนะคะ <laughs> คาดว่าน่าจะเป็นข้าวต้มเลย อ้วนทาแป้งกันแดดก่อนค่ะเดี๋ยวผิวเสีย <laughs> แป้งต้องกันแดดแล้วนะคะแป้งชนิดนี้ดูค่ะ เต็มหลังเต็มไอ้นี้เลยดูค่ะพี่ๆ โอ้ นี่แน่ ถูกใจ พี่ปาล์มค่ะพี่ปาล์มอยู่ดูพี่บัวขาวจ้า เดี๋ยวแม่นิกจะพาพี่ๆไปดูถังนะคะ น้องอ้วนจัดเต็มมาก <laughs> น้องอ้วนจัดเต็มมากเลยพี่ๆดูค่ะ บุบกันไปข้างหนึ่งเลยนะคะ บุบกันไปข้างหนึ่งเลย โอ้โห เล่นได้แบบ แกงส้มหน่อไม้ดองอุ้ย แซ่บๆเลยค่ะแกงส้มหน่อไม้ดอง แป้งคลายร้อนกันแมลงกัดแน่เลยเกาไม่ถึง <laughs> เมื่อคืนน่าจะยุงกัดนะคะ น่าจะยุงกัด เพราะว่าอากาศร้อนแต่ถ้ามีลมนะคะ ก็จะไม่ค่อยมียุงค่ะพี่ๆ ถ้ามีลมที่บ้านก็จะไม่ค่อยมียุง แต่เมื่อวานมันร้อนเนาะนะคะ ก็จะมีพี่ยุงมาหน่อยนะคะ โอ้ถูกใจเลย พี่อิงตัดหญ้าไว้ให้เยอะแยะ ถูกใจเลย มีทั้งหญ้ามีทั้งอ้อย <laughs> แดดร้อนๆชวนน้องจ่อยมาเล่นน้ำอ่างสปาได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ อ๋อ หาดูไม่เจอเลย เดี๋ยวรอบหน้านะคะ มาหาน้องบ่อพลอยพี่บัวขาวได้เลยจ้า ไว้มาเที่ยวรอบหน้าเนาะ ถ้าหาน้องไม่เจอโทรหาแม่นิกก็ได้นะคะ โทรหาแม่นิกสอบถามได้เลยว่าน้อง ระหว่างพักอยู่ตรงไหนนะคะแต่จะพามาหาน้องมาถ่ายรูปกับน้องได้เลยจ้า โอ้ถูกใจ ทำไมมันหิวแต่เช้าเลยบ่ลูกหื เออ โอ้ตัวสองสีแต่เช้าเลย เป็นช้างสีทูโทนนะคะ น้องบ่อพลอย <coughs> เป็นช้างสีทูโทนนะคะพี่ๆถูกใจคัก ตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่เช้าเลยนะคะ นี่น้องอ้วนเนี่ย อาบน้ำแล้วก็ไม่ลืมทาแป้ง อาบน้ำแต่ก็ไม่ลืมทาแป้งนะคะ ยังไงลูกมันถูกใจใช่ไหมเนี่ย โอ้ กินใหญ่เลยค่ะ อืม ถูกใจถูกใจ อ๋อหอ อ้อยหวานหวานกับหญ้ากรอบๆนะคะทำไมถูกใจเหลือเกิน สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ พี่ๆขาสวัสดีจ้า เข้ามาแล้วฝากกด คอมเมนต์กดสติกเกอร์ ให้แม่นิกหน่อยนะคะ มันขึ้นไหมเนาะ หรือว่าเราลืม หรือว่าอินเทอร์เน็ตช้าอีกแล้วไม่เห็นคอมเมนต์พี่ๆ <laughs> อินเทอร์เน็ตน่าจะช้าอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงเป็นยังไงโอ้โห มันถูกใจจริงๆน้องอ้วนน่ารักแต่เช้าเลยขอบคุณครับดูค่ะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็โกยดินขึ้นไปเต็มหัวเต็มหลังอีกแล้วค่ะ <laughs> โอ้ นางก็จะเล่นตามภาษานางนะคะพี่ๆเล่นดินเล่นโคลน เล่นอะไรตามอายุตามวัยของนางนะคะ โยนดินเล่นดูค่ะ พี่อาทิตย์สวัสดีค่ะ น้องพลอยให้ตัวไหนเนาะต้องดูคลิปย้อนหลังค่ะ <laughs> ต้องดูคลิปย้อนหลังค่ะพี่อาทิตย์สวัสดีจ้า น้องอ้วนอร่อยไหมลูก โอ้ กินหญ้าเอ้ยกินอ้อยให้หวานๆในปากแล้วก็มากินหญ้านะคะจะได้กินได้เยอะๆวิถีคนอ้วน <laughs> วิถีเด็กน้อยตัวอ้วนๆนะคะต้องกิน นางต้องกินอ้อยก่อน พอนางกินอ้อยแล้วมีรสหวานในปากแล้วนางก็จะกินหญ้าตามอย่างนี้นะคะดูค่ะ อือหือ ถูกใจ ถูกใจแฮง โอ้ดูค่ะไขว่ห้างกินซะด้วย ไขว่ห้างกินซะด้วย วันนี้มีไลฟ์สดไหมคะเดี๋ยว ต้องรอติดตามนะคะยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ น้องอ้วน โอ้ <laughs> ร้อนเหรอลูก อากาศร้อนนะคะวันนี้ที่สุรินทร์อากาศร้อน แดดออกตั้งแต่เช้าเลยจ้าวันนี้แดดออกตั้งแต่เช้า สวัสดีค่ะพี่จินตนาขายผลไม้ไหมวันนี้ เดี๋ยวถ้าอย่างไรเดี๋ยวจะมาแจ้งพี่ๆนะคะเดี๋ยวแม่นิกต้องไปดูผลไม้ก่อนเนาะว่ามีไหมนะคะถ้ามีผลไม้ก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดแจ้งพี่ๆก่อนว่าจะมาเวลาไหนนะคะ น้องอ้วนกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะตอนนี้ เอาอีกไหมอ้วน ถูกใจถูกใจ ขอบคุณค่ะ พี่ฮีโร่สวัสดีค่ะ รักษาหุ่นด้วยน้องบ่อพลอยใช่ไหมคะ <laughs> เป็นสาวเป็นนางหุ่นอ้วนจังเลย คลิปนี้เลยค่ะพี่อาทิตย์คลิปนี้เลยจ้ะเดี๋ยวน้องปิดไลฟ์สดนะคะ ช่วงที่น้องให้โชคจะอยู่ช่วงต้นคลิปจ้า น้องจับโชคให้นะคะ <laughs> สงสัยอ้วนจะหิวน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่นี่ โอ้ สายน้ำอยู่ทางนู้น โอเคค่ะพี่ๆเดี๋ยวแม่นิกจะขออนุญาตไปทำกับข้าวก่อนนะคะ รู้สึกว่าจะเริ่มหิวข้าวมาแล้ว <laughs> ยังไงฝากพี่ๆกดติดตามด้วยนะคะ ยังไม่ทราบว่าวันนี้จะไลฟ์ผลไม้ไหมเนาะเดี๋ยวแต่ถ้าไลฟ์อย่างไรจะมาแจ้งนะคะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปดูผลไม้ที่ร้านก่อนนะคะ ที่ร้านก่อนเนาะยังไงเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดแจ้งพี่ๆนะคะ ว่าจะมาช่วงกี่โมงนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องบ่อพลอยขี้ดื้อและพี่บัวขาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่อาทิตย์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ